นะครับขององค์เจ้าฟ้ากฐินก็คือ
อ้าวนางรำกลัวประทัด
นะครับประธาน นะครับ
<laughs> นางรำแตก
ประธานองค์กฐินก็คือ
นางรำแตกแถว
พันตำรวจ เอกนะครับ
นางรำแตกแถว
วีรทัศน์ทองแดงนะครับผู้กำกับการ ตำรวจตระเวนชายแดนที่
นางรำแตกแถวซะแล้ว
4 1 นะครับ แล้วก็ร้อยตำรวจโท สะวงนะครับกิจนิยมนะครับแล้วก็คุณพ่อนรินทร์สุราราชนะครับ แล้วก็ยังมีคุณ มนัสนันทองแดงนะครับคุณสาวิตรีกิจนิยมนะครับแล้วก็คุณแม่บุญยองสุราราชนี่คือประธานองค์กฐินที่ร่วมกันเป็นร่วมกันทำนะครับตอนนี้ได้นำเข้ามาสู่ศาลาปรำพิธีมีขบวนนะครับ
อะ
58กับ 139
ท่าน ผู้เป็นตำรวจ
58กับ
58139
มาราชการ
139
อ๋อ
นะครับก็เรียนเชิญ
58 กับ 139ห้วยดัง
พร นะครับ แล้วก็ยังมีประธานร่วมองค์กฐินนะครับอีกเยอะแยะมากมายทั้งฝ่ายข้าราชการตำรวจนะครับแล้วก็พ่อค้าประชาชนห้างร้านทุกคนทุกท่านนะครับ
แห่พุ่มกฐิน ไม่มีมโหรี 58
นะครับตอนนี้กำลังตั้งขบวนกับประธานองค์กฐินนะครับเข้าสู่ใน
พี่ยา 58 กับ 139
58 139ไม่จดไว้ด้วย
ศาลาประชาคมที่ทุกคนร่วมจัดเตรียมเอาไว้โดยเฉพาะนะครับ ชาวบ้านหมู่ 4 ตำบลสาร่อนนะครับด้วยการนำของท่านกำนันประเสริฐนวลวัฒน์นะครับ
โอ้
ท่านช่วยมาจัดช่วยมาแจงชี้แจงให้ร่วมกันทำในการจัดสถานที่นะครับและตอนนี้ก็มีนะครับ น้องๆที่เป็นนักเรียนพร้อมกับพ่อแม่นะครับครูนะครับร่วมนำเป็นขบวนมาแบบเงียบๆมาแบบไว้อาลัย มาแบบการจากไป ขององค์พระราชินีในรัชกาลที่ 9 เรามีความเศร้าแต่ผสมกับองค์การฟ้อนรำของกฐินคุณโยมนะ เมื่อกี้ก็มีคุณโยมที่แจง แสดงบอกไปแล้วว่า บางสิ่งบางอย่างวันนี้เราห้ามในการ